สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านครับผมเซนโซเซและวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่หลายๆคนทวงถามกันนั่นเองนะ แน่นอนว่านี่คือภาคต่อของเกมแข่งรถชื่อดังจากค่าย Ubisoft นะครับเป็นการแข่งแบบ Open World นะและภาคนี้เราจะมาเร่งเครื่องกันที่เกาะโอวาฮูของฮาวาย เราจะมีพื้นที่ในการแข่งรถที่หลากหลายตั้งแต่ถนนในเมืองโฮโนลูลูสนามดินของเขตป่าฝนจนถึงถนนแถบภูเขาที่เหมาะกับการ drift และทางชันภูเขาไฟสุดท้าทาย เท่านั้นยังไม่พอสนุกกับกิจกรรมสุดซิ่งมากมายตั้งแต่การแข่งขันตามอีเวนต์ต่างๆสะสมยานยนต์คันโปรดในตำนานสนุกไปกับเพลงใน playlist สุดเร้าใจ
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ
อันนี้มันไม่เกี่ยว
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ
สัมผัสสวรรค์รถยนต์ในแบบคนเดียวหรือเล่นออนไลน์กับเพื่อนๆไม่ว่าคุณจะสนใจในแง่มุมใดของวัฒนธรรมรถที่นี่เราจะมีสิ่งที่คุณต้องการเสมอ สะสมและตกแต่งสุดยอดพาหนะในตำนานที่ได้รับลิขสิทธิ์หลายร้อยคันไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์คาร์ สปอร์ตคาร์ ซาเล้งคาร์หรืออีกมากมายเดี๋ยวอันท้ายสุดนั้นมีด้วยเหรอ ไม่มีอ้าวพูดทำไม ผมแถมให้ และตอนนี้นะครับเขาเปิดให้ทดลองเล่นฟรี
Recognizable car designs in existence
ถึง 5 ชั่วโมงเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่
at your disposal.
17 ส่วนใครที่อยากจะหาซื้อมาเล่นกันนะครับตอนนี้เขามีวางจำหน่ายแล้วบน PlayStation Xbox รวมถึงใน PC ด้วยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง description ของคลิปแล้วกันนะ เริ่ม เกมมาหลังจาก
Once you pick your car, I'll hand you over to Kara,
ที่เราผ่าน tutorial แล้วเขาก็มีรถให้เลือกทั้งหมด 3 คันนะก็มาจากตัวแทนของแต่ละฝั่งทวีป
your personal AI assistant.
เลย
When in doubt, you can always rely on her to guide you.
มียุโรป มีอเมริกา แล้วก็มีญี่ปุ่นนะคันแรกเลยยุโรปนะครับก็เป็น BMW Z4 ตัว gen ล่าสุดเลยนะโฉม G29 เฮ้ยคันนี้นี่ เป็น Honda S2000 เป็นรถซิ่งของยุค 90 นะเนี่ยตัวตึงแต่ว่าดูแล้วมันเก่าไปหน่อยคันนี้ Mustang โอ้โหนี่ผมยังไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ยโฉมนี้เนี่ย ตัวล่าสุดเลยนะเนี่ยรู้สึกไม่คุ้นตาครับไม่เคยเห็นโฉมนี้มาก่อนจริงๆนะอันนี้พูดจริงเลย นี่ผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกัน Z4 แน่นอนว่าเราสายคนรัก BM ต้อง BM อยู่แล้ว มีไฟแอบส่องงุ้งยิงงุ้งยิงจริงๆอ่ะถ้าอยากจะเอาใจคนดูผมเชื่อว่าผมต้องเลือก
AI assistance engaged.
รถญี่ปุ่นนะเพราะว่าคนดูรู้สึกว่าส่วนใหญ่จะชอบรถ
All engines go.
ญี่ปุ่นกันนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ารถญี่ปุ่นเนี่ยไอ S2000 มันเก่าเกินไปแล้วนะมันน่าเบื่อผม มองแล้วก็เฉยๆในผู้ชมทางบ้านลองโหวตกันดูสิครับว่าถ้าเป็นคุณเล่นเองอยากจะเลือกรถคันไหนนะระหว่าง BM Honda แล้วก็ Ford Mustang ตัวล่าสุดเมื่อสักครู่นี้นะลองโหวตกันดูสิว่าชอบตัวไหนกันบ้างนะครับ
Hello, driver. I'm Kara. Let me assist you in choosing a playlist. Main culture.
โอ้โหภาพนี้สีสัน
The next playlist in our catalogue tackles another key aspect of worldwide car culture,
สดใสสวยงามมากมาย ดูธีมแล้วเหมือนเป็นเทศกาลแห่งการแข่งรถ
car customization.
ยังไงอย่างนั้นเลยนะ
Here at Motorfest,
มีการจัดงาน festival ที่ใหญ่
every single car-related theme gets its screen time.
โตอะไรประมาณ นี้
To show you the right way to rethink an existing car design,
เดี๋ยว ก่อนผม อยากดู มีอะไร บ้างนะตอนนี้เปลี่ยนมุมมอง
Motorfest went the extra
And got in touch with the real master craftsman.
โดนปุ่มอะไรก็ ไม่รู้ เปลี่ยนมุมมองก่อน นี่ จริงๆผมชอบมุมมองนี้นะ มุม มองขับภายในรถนะ
Let's do this!
แต่ว่ามันขับยากไปหน่อย ถ้าไม่ได้เล่นกับจอยพวงมาลัยแล้วมันจะรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้นะ มุมมองกว้างๆดีกว่า
Okay, I leave you now.
เราเห็นกว้างๆเนี่ย เราก็จะได้รู้ด้วยว่าอาการรถมันเป็นยังไงในตอนนี้ มันจะทำให้ control ได้ง่ายกว่านะ ว่าแต่ตอนนี้ ผมยังไม่เห็นทะเลเลยเนี่ย
That's right. This playlist is 100% inspired by the work of an unrivaled auto-tuning pioneer,
อยากเห็นทะเล มากเลยอยากรู้ว่าทะเลฮาวายจะสวยสู้ทะเลภูเก็ตได้หรือเปล่านะ
Mr. Wataru Kato himself, and his signature brand,
เฮ้ย เริ่มเห็นแล้วทางฝั่งขวาอ้าวเรียบร้อยมัว แต่มองทะเล
Liberty Walk.
ชนเต็มเต็ม โหธรรมชาติเขาสวยงามมากเลยเนี่ย ต้นไม้คือเขาจัดเต็มมากครับภาคนี้ ไม่แปลกใจเลยที่ว่าทำไม frame rate เราถึง drop อันนี้ผมบอกเลยว่าผมปรับภาพได้แค่กลางๆนะ ถ้าปรับภาพเป็น ultra คือยิ่งกว่านี้เยอะฮะ สวยกว่านี้เยอะเลย ชนอีกแล้ว มีการเอา Corvette มาขับ รู้แล้ว ผมจำได้ว่าเขาโฆษณาไว้ว่าภาคนี้เนี่ยสามารถดึงรถจากภาคที่แล้วมาใช้ได้ด้วยครับ ผมก็มี นี่ไงเพียบเลย รถจากภาคที่แล้ว The Crew 2 เนี่ย ผมก็แอบไปซุ่มเล่นมาเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าผมไม่เคยทำคลิปให้ดูแค่นั้นเองนะ ผมเล่นจนไอคอนเกือบประมาณ100แล้วแหละ เนี่ยรถที่ได้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะระดับหนึ่งแล้วนะ มีรถเพียบเลย เอาสักคันมาเล่น นี่เลย คันที่ผมรักที่สุดในภาคที่แล้วนะครับ McLaren P1 นะ จัดไปดูเปลี่ยนสีสิ สีนี้สีเดิมดีละ มีเปลี่ยนสี hood นี่ขอดูก่อนว่าชุดแต่งมีอะไรบ้าง มี wide body จำไม่ได้ว่าภาคเก่ามีหรือเปล่า แต่ว่าผมไม่ได้แต่งเลยไง ภาคเก่าก็ขับเดิมๆนี่แหละ อันนี้แต่งล้อ โอ้โห ล้อแท็กเตอร์หรือไงเนี่ย ลายไม่มีอะไรแล้ว โอเค ก็ดูแล้วของแต่งมันเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวต้องไปดูพวกรถใหม่ๆ ได้ข่าวว่าภาคนี้มี Liberty Walk ด้วย เดี๋ยวก็ต้องดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะ นี่ ลูกรักผม มา จาก
We're here. Here comes Liberty Walk,
อเมริกา ตอนนี้มาซิ่งอยู่ที่ฮาวายแล้วนะ
introduced by Mr. Kato himself.
ได้ขับรถคันโปรดเหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่ย้ายสถานที่มาซิ่งกันนะ เฮ้ย รู้สึกว่าการควบคุมมันแตกต่างเลยนะ อันนี้รู้สึกเหมือนมันลื่นไถลมากกว่า มันมีการแบบว่าเสียตูดนิดนึงนะ อ่ะ นี่ อยู่ใกล้ๆพอดีเลย อะไรเนี่ย Liberty Walk Liberty Walk ครับ ยังไงเนี่ย แข่งแบบ Liberty Walk เป็นสปอนเซอร์เหรอ หรือยังไง อ้าว นี่มันสำนักแต่งเลยนี่หว่า เนี่ยเจ้าสำนักมาเองครับผม วัตลุคาโตะ เช็ดแค่ โอ้โหลงทุนว่ะเจ้านี้ ได้บรรยากาศการแข่งรถสุดๆเลยเนี่ย นี่คือเขาลงทุนมาถ่ายถึงสำนักแต่งที่ญี่ปุ่นจริงๆเลยนะ แล้วก็สำนักแต่ง Liberty Walk เนี่ยเป็นสำนักแต่งที่มีชื่อเสียงมากๆ ดังทั่วโลกเลยนะ เขาเริ่มกิจการด้วยการเอารถมือสองมาขาย แต่ว่าขายแบบไม่ธรรมดานะ เขาเอามา custom ของเขาแล้วก็ไปขายอีกทีหนึ่ง คือเขาดังจากการทำชุดแต่งแบบ wide body ที่แบบว่าเอาตะปูมาเย็บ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 เนี่ยเขาเรียกว่าเย็บโป่งนะ แล้วรถของเขาแต่ละคันนี่ไม่ธรรมดานะครับ ที่เขาเอามาทำเนี่ย Lamborghini Ferrari Nissan GTR อะไรอย่างงี้คือแบบตัวเป้งทั้งนั้นเลยนะ ที่เขาเอามาทำนะเขาก็เลยโด่งดังแบบไปทั่วโลกเลยนะ สุดจริง เท่เท่เท่เนี่ยเอกลักษณ์ของเขานะ คือแบบพอเราเห็นแบบเจ้าสำนักมาเองมันรู้สึกเหมือนประมาณว่าวงการแข่งรถเนี่ยมันอยู่ใกล้แค่เอื้อมอ่ะเหมือนเราเล่นเกมนี้แล้วเราแบบได้เสพวงการไปในตัวนะ ชุดแต่งเท่มากๆนะ นี่ได้ขับ BM M4 ตัวใหม่ด้วยนะเนี่ย ไปลุย ตัวนี้นี่ตอนมันออกมาใหม่ๆผมไม่ค่อยชอบนะ ผมรู้สึกว่ามันดูเหมือนโมเดลฟันเหยินยังไงก็ไม่รู้นะ แต่พอดูไปดูมาเฮ้ยมันสวยว่ะ บทขย้ำกับรถ American muscle 2คันนะ Dodge Challenger แล้วก็อะไรวะ Mustang Ford Mustang นะ เฮ้ยใคร boost โอ้โห Mustang boost โอ้โห Challenger boost แข่งครับ มา boost บ้างสิ เอา อะไร
Hey, it's Toji.
มาเด้ มา
Remember me? Made in Japan, the pack, the guy with the Evo X.
boost มีเหมือนกันปะ โท นำ
You shouldn't be surprised.
เป็นไงสบายเลยงานนี้
It's a Liberty Walk playlist. I'm a customizer.
รอบนี้มา แข่งบนทางด่วนนะ
That's all I needed to know.
มีทางกั้นด้านข้าง ไอตอนที่ผมเล่น demo ผมไม่รู้เหมือนกันตรงไหนที่บอกว่ามันมีทางกั้นด้านข้างเหมือนกันแต่แบบว่าเรา ชนอะไรไม่รู้แล้วก็
My country is the mecca of tuning.
ร่วงลงไปข้างล่าง สะพานเลยนะ
There's lots of things to say.
แล้วก็แบบขึ้นไม่ ได้
But let's start with this. In Japan, every Custo lover knows the name Wataru Kato.
boost ยาวอย่างนี้ มีป้ายเขียนว่า Liberty Walk ตลอด
Bringing his own style to bear on supercars.
ทางครับผม
So, let the tuning take over.
เฮ้ยแปลงร่าง เอ้า กลายเป็น Liberty Walk แล้วปะโถเราขับรถเดิมๆมาตั้งนาน ไม่ได้สังเกตครับผม ตอนนี้เป็น Liberty Walk แล้วแรงกว่าเดิมซะด้วย เป็นรถที่จูนมาแบบจัดเต็มครับ boost ไป โอ้โห ยาว ตอนนี้ไม่มีคู่แข่งคนไหนไล่ตามเราทันนะ เรานำแบบสบายๆ
Check it out. New front bumper and rear wing, side skirt at ground level, wide fenders with rivets.
60%
Kato's signature, unmistakable. I'm done talking.
เท่จัด
Just show me what the car can do.
ถอนคันเร่งนิดนึงถอน โอ้โห drift ผมเห็นมี ABS ESP แล้วก็ Traction Control System อยู่ตรงฝั่งซ้ายตรงเรือนไมล์นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันปิดได้หรือเปล่านะครับสำหรับภาคนี้แต่คิดว่าน่าจะปิดได้นะ ถ้าปิดได้นี่น่าจะมันขึ้นเยอะเลย โอ้คงแบบว่า drift กันกระจายนะ โอ้ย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  boost boost โอ้โหเกือบเลย checkpoint อีกนิดเดียว 72% แล้ว โอ้โห พระอาทิตย์แยงตาแสงสวยมากยามเย็นแบบนี้ แวบ ข้ามสะพานข้ามน้ำครับ มีป่า บรรยากาศอย่างได้อะคือป่าที่แบบเป็นป่าที่สมจริงมากมีพุ่มไม้มีอะไรขึ้นแบบเต็มไปหมดเลยนะ การ์ดจอแทบระเบิดอะบอกเลย สงสัยผมก็ต้องไปอัพการ์ดจอเพิ่มแล้วแหละ เพื่ออรรถรสในความมันมากยิ่งขึ้นนะภาพสวยอะไรอย่างงี้ ขั้นต่ำต้องซีรีส์ 4,000 ขึ้นไปนะ มันถึงจะเร้าใจขึ้นหน่อย เอาละใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วครับจังหวะนี้ มีพุ่มไม้มีป่าครับตรงนี้รู้สึกจะเป็นเขตโรงงานด้วย อีกไม่กี่โค้ง บวกเข้าให้ ไม่เป็นไรคู่แข่งยังอีกไกลเราเสียเวลาชนได้แบบเต็มที่ครับ ตรงนี้มีสีด้วยพื้น
Okay, not bad.
เข้าเส้น ชัยแบบหล่อๆ
Let's see if you can handle what follows.
โอ้โห wide body แบบ Liberty Walk แม่งก็เข้ากับ M4 คันนี้ดีเหมือนกันนะเนี่ยมันดูสวยดูหล่อโคตรๆอ่ะ รถเท่แล้วแต่ชุดยังไม่เท่พอชุดนี่ยังกับอบังตุรกี ดูซิจบแล้วได้อะไรมาบ้าง ชุดแต่งเบรกท่อ เบรก เรียกได้ว่าของแต่งนี่ผมว่าน่าจะเหมือนในภาค The Crew 2เลยนะ เดี๋ยวขอดูชุดแต่งหน่อยละกันนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยใช่เลยเหมือนกันเลย มีสีให้เลือกนะซึ่งสีที่ดีที่สุดก็คือสีเหลือง สีรองต่อมาก็จะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวนี่คือกากสุดคือจะไม่มี option เหมือน The Crew 2 เป๊ะ แต่ที่แตกต่างกันออกไปนี่ผมรู้สึกว่าจะเป็นตรงนี้ฮะ นี่ Street tier 2แสดงว่ามีแบ่ง tier ด้วยในรถแต่ละคลาสนะ ภาค The Crew 2 นี่ไม่เป็นเฮ้ย เซตอะไรได้เยอะขนาดนี้เหรอวะเนี่ย เปลี่ยนยาง เบรก aerodynamic suspension ช่วงล่าง เช็ดเคนี่แต่งได้เยอะเลยนะเนี่ย โห anti-roll bar เฮ้ย เอาเรื่อง ภาคที่แล้วแต่งไม่ได้ขนาดนี้เนี่ยรู้สึกนะ ภาคนี้นี่แต่งได้เยอะกว่าครับ อ่ะและตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่งานแสดงโชว์รถนะฮะ Main Stage ที่ผมมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ยเนื่องจากว่าเมื่อสักครู่นี้ผมเล่นๆไปแล้วหลุดนะฮะพอเข้าเกมมาใหม่มันก็เด้งมาอยู่ในหน้านี้เฉยเลย ดูซิว่ามีอะไรกันบ้าง Ford Mustang จิ๊บ นกบางตัวอาจจะร้องว่าจิ๊บแต่นกบ้านเราร้องว่าเสียงนกกงหัวจุกมันควิก ตรักควิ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 ก พอเถอะเล่นอะไรวะเนี่ย โอ้ Mustang จอดอยู่คันแรกเลย ถ้าเราจะเดินงานแบบว่าใส่ชุดเป็นอบังตุรกีอย่างนี้มันดูไม่เหมาะครับผม ผมต้องแปลงโฉมตัวละครผมให้ดูหล่อเหลากว่านี้ก่อนนะตัวละครหน้าเราเลือกมาเป็นตัวนี้ถูกต้องแล้วแต่ว่าทรงผมมันไม่ได้ ผมว่าหน้ามันเหมือนไอ้นี่เลยนะเหมือนไอ้เคนในบาร์บี้อ่ะผมเลือกทรงผมนี้แล้วกันแม่งยิ่งเหมือนเลยติ๋มติ๋มดีชอบฮาเอาฮาไว้ก่อน เสื้อผ้าที่ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าเสียตังค์นะแต่ก็ดูสวยดีเหมือนกันนะเนี่ย ยังดูดีกว่าภาคที่แล้วว่าง่ายๆดูดีกว่าอันนี้เลย Liberty Walk กางเกงรองเท้า แต่ว่าก็ยังไม่ใช่แบรนด์แท้เหมือนบางเกมนะบางเกมนี่ลงทุนในการแต่งตัวสูงหน่อยเสื้อผ้ารองเท้าเป็นแบรนด์แท้แต่เสือกไม่มี free roam ให้เดินเล่นแต่งตัวได้ก็แต่งได้แต่นั่งอยู่ในรถนะไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาแบรนด์แท้ไปทำเงาะกระป๋องอะไรแต่ถามว่าเล่นไหมเล่นทุกเกมที่มีรถผมเล่นหมดครับผมอ่ะหลังจากเราแต่งหล่อกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราก็จะมาเดินสำรวจกันสักเล็กน้อยว่าที่แห่งนี้มีอะไรบ้างนะ Custom Show อะไรเนี่ย มีตุ๊กตากระต่ายอยู่บนรถด้วย โอ้ DMC ดูเหมือนว่านี่อาจจะเป็นเทศกาลประกวดโชว์รถสวยนะเพราะว่ารถแต่ละคันที่เราเข้าไปเนี่ยจะมีให้เลือกโหวตทั้งนั้นเลยนะโหวต อันนี้มี report ด้วยทำไมมี report ด้วยล่ะ ผมขอเลือกคันนี้แล้วกันผมว่าดูเป็นรถที่สุดแล้วนะคันอื่นนี่แต่งจนแบบว่ามันดูแบบไม่เดิมๆอ่ะ ผมว่ารถเดิมๆมันก็สวยของมันอยู่แล้วนะผมขอโหวตไปแล้วเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็ หาสำรวจดูซิอย่างอื่นมีอะไรอีกบ้าง โอ้ตรงนี้เขามีผู้เล่นคนอื่นด้วยนะเนี่ย อ่ะออกจากกาลาดมาเรียบร้อยขออนุญาตดูอย่างอื่นบ้างละกัน รายการแข่ง Liberty Walk นะรายการถัดไปอะไรเนี่ย Super Car Bonnie เฮ้ยช่องนี้ผมชอบดูเขาชอบทำโซเชียลมีเดียที่แบบว่าจะมีรถ concept car สวยๆมากมายเลยนะมาโชว์ให้ดูนะผมก็เข้าไปดูรถแต่ละคันแบบเฮ้ยแม่งแปลกดีอะไรเงี้ยนะ ดูแล้วแบบเขาลงทุนสูงมากเลยนะเนี่ยสำหรับภาคนี้เนี่ยเขาพยายามแบบว่าหารายการแข่งรถต่างๆหรือแบบอะไรที่แบบเกี่ยวกับรถทั้งหมดเลยเนี่ยพยายามยัดใส่เข้ามาในเกมนี้ให้หมดเลยนะไม่ธรรมดาจริงๆอันนี้มีอะไรไหมแถวนี้โซนภูเขาไฟไม่มีรายการแข่งเลยอันนี้อะไรเนี่ย Demolition คืออะไรไม่รู้ อ่ะนี่ผมมาแข่ง drift ละกันนะครับอยากจะให้ทุกคนได้ดู step ในการ drift กากๆของพี่เซนนะแหม ภาคที่แล้วเนี่ยผมว่าโหมด drift มันยังไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองดูซิภาคนี้จะเป็นยังไงเฮ้ย R33 เค GTR โคตรหล่อครับ อันนี้ R34 ใช่ป่ะเมื่อกี้ เนี่ย เอ้ย Nismo ซีจูน โอ้โห เสียงแม่งสะใจมาก ได้บรรยากาศสุดๆ โอ้โห ดีบนภูเขาแบบนี้ อย่างเล้าอ่ะ ดูท่าน่าจะมีทั้งแบบ drift ปกติแล้วก็ Formula drift ด้วยเนี่ย โอ้โห ดูรถเขาจัดเต็มจริงๆนะ Drift Experience cutscene ยังบิ้วขนาดนี้ เล่นจริงจะมันขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกัน ประเดิมกันด้วย Nissan Fairlady 370Z นะ คันนี้นี่เราก็ซื้อเอาไว้ในภาค 2 เหมือนกัน โอ้โห เลข redline แต่แบบไม่มีอาการสะบัดใดทั้งสิ้นเลยนะ
Hey, Drifter! Remember me? Didn't think we'd meet again.
ลอง drift ดู
I'm so happy.
ไปได้สวยครับผม รู้สึกว่า drift แล้วมันไม่
You made such a great impression with your Supra, Shingo even wanted to put the same dragon sticker on his NSX.
ค่อยไหลเท่าไหร่นะ ไหลนิด หน่อยไหลไม่เยอะมาก
Honestly, you should come and see his car. Otherwise, he might sulk.
ก็ดูอาการแล้ว drift ง่ายครับผม
Okay, let's focus. As you know, drifting is a bit of a hobby of mine.
ค่อยๆปล่อย ไหลไป
My job is to coach you by sharing my favorite drills.
แต่ว่าดู แล้วเหมือนกับมันไม่ค่อยปัด เลยนะ
It's gonna be so cool.
เหมือนตูดมันไม่ค่อยไปเท่าไหร่อ่ะ
My first piece of advice is simple. If you want to drift, just accelerate and
เอาตรง ผมรู้สึกว่ามัน drift ง่ายไปหน่อยนะมันแบบมันไม่ค่อย
drift.
หวือหวามาก
This may sound basic, but it's the key. Your Nismo is powerful enough to slide along on its own when you're at high speed, so don't be afraid to keep your foot on the gas.
อารมณ์แบบ power slide นิดนึงอะไรอย่าง งี้ ไม่ถึงกับ drift จัดเต็ม สักเท่าไหร่นะ แต่ก็พอได้คะแนนขึ้นนี่แปลว่าผมไม่ได้เล่นกากเองใช่ไหม
Once you start, the only challenge is managing your tire placement.
ก็ไม่ได้เล่นกากเองนั่นแหละเพราะคะแนนขึ้นเรื่อยๆเลยตอนนี้เลยครึ่งหลอดแล้วจะเลยครึ่งหลอดแล้วนะ ได้เรื่อยๆครับลองดึงเบรกมือด้วย เผื่อจะ drift ดีขึ้น ก็ดีขึ้นบ้าง combo คูณ50แล้วจังหวะนี้ ไปเรื่อยๆไหลยาวไป แต่รถมันไม่ค่อยไหลให้เลย โอ้โอ้เรียบร้อยชนแล้ว คอมโบหาย
Did you see that there was a Ferris wheel here? And flying sharks too? I'm gonna stay here forever.
ดูดิรู้สึกว่ามันดีไม่ค่อยไปเลยนะผมว่าหรือเราต้องเปลี่ยนรถ บางทีรถ tier อื่นอาจจะ drift มันกว่านี้นะ หรือไม่ก็ผมว่าน่าจะเป็นที่ traction control นะ เราอาจจะต้องไปปิด traction control ก่อนหรือเปล่านะมันถึงจะ drift ได้ดีกว่านี้อันนี้ผมไม่แน่ใจ ยังไม่ได้ลองปิดเลย เอาเป็นว่าถ้ามีคลิปต่อไปเดี๋ยวผมทำให้ดู
The thrill of new mastered skills.
แน่นอนนะ
It's worth all the crew credits in the world.
อ้าว ชนกระจายแต่ผ่านเฉยนึกว่าไม่ผ่านแล้วเนี่ย เย้ Liberty Walk และนอกจากที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะ
I got a question for you guys, and buckle up, Buttercup, 'cause it's doozy.
ครับ Liberty Walk แล้วเนี่ย มีอะไรกัน Super Car Bonnie ยังไม่พอนะ Donut Media ก็มาครับผม
Freaking lightning, baby.
ตาเจม มีใครเป็น FC ช่องเขาบ้างไงเขาชอบทดสอบรถใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะ วันนี้มีอะไรมา ทดสอบบ้างครับ
Listen up, you buff horses, I've got 7.
สรุปสั้นๆ ง่ายๆเลยก็คือให้เลือก Ferrari กับ Lamborghini จะเอาคันไหนมาเป็นรถเราดีนะF12 กับ Huracan ซึ่งผมมองว่า ปีใหม่กว่าแถมขับ
The Lamborghini Machine, let's ride!
4 ด้วยเอาคันนี้ดีกว่านะ LP 6104 Huracan หรือ Huracan ที่หลายๆคนเรียกกันนะเฮ้ยมีโดรนบินด้วยเจ๋งว่ะ ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ที่ดูค่อนข้างปราดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งเขียวมันนักซิ่งนะเพราะฉะนั้นเขียวมันต้องมาก่อนเว้ยไป โอ้โหทำไมรถขับสองมันแรงกว่าวะดูดิมันออกตัวแรงกว่าด้วย
Hey, James here. I'm talking to you from this drone. Well, I'm not actually in the drone.
แต่ผมไม่กลัวครับเพราะผมมีโดรนบิน
That would defeat the entire purpose of a drone.
ตาม <laughs>
That would be a helicopter.
โดนัทเต็มเลย ขับเกเรหน่อย อัดเข้าไปอัดเข้าไป
You
คู่แข่งตลอด
It will follow you the whole time and take some awesome shots for our videos.
การคู่ปรับ กันขนาดนี้ มันต้องชนกันหน่อยแล้วมันจะ ได้ร้าวใจ
Not in a weird way. Anyway, have fun.
Red line red line โอ้โหขนาดขับสี่ยังเป๋ได้ถ้าของจริงนี่คือเรียบร้อยแล้วนะลงข้างทาง
Automobili Lamborghini versus Ferrari. Man, I am so pumped.
มาแล้วครับ นี่บูในตัดหนี โค้งเยอะแถวนี้โค้งเยอะ แข่งกันบนถนนโอ้โหถ้าเป็น drift นี่มันมากเลยนะถ้าอย่างนี้เนี่ย
Hey, no pressure, but these cars are like really expensive, so try not to crash and burn, okay?
เสียดาย เรายังไม่ถึง ด่าน drift ที่จะ drift บนภูเขา นะ เราถึงแค่ด่าน drift ในสนามแค่นั้นเองนะ ลุ้นมากเลยผมสงสัยมากเลยว่าภาคนี้มี AE86 หรือเปล่านะถ้ามีนี่คือแบบโอ้สุดยอดฟินเลยบอกเลยว่าผมเล่นแน่นอน1คนละจะต้องเอามารีวิวให้ดูแน่นอนนะ
Dang, dude, what a viewpoint. It really makes you think.
ในภาคนี้ก็อุตส่าห์มี Supra แล้วนะ มี AE86 สักคันจะเป็นอะไรไป โอ้ทางโค้งแบบนี้ลงพุ่มหญ้านิดนึงแต่ไม่เป็นไรฮะไม่สะทกสะท้าน ดูแล้วเขาจัดองค์ประกอบใน map นี่คือแบบเต็มที่เลยนะเกี่ยวกับโดนัทมีเดียนี่ก็โดนัทจริงๆอ่ะ โดนัทเต็ม map ไปหมด อย่าได้เล่นตอนท้องว่างนะหิว ดึกๆเนี่ยมาเล่นโอ้โหไม่ไหวละต้องโดนัทสักชิ้นละ
Oh yeah, I should mention there's gonna be turns.
ตกใจโดน บินมาเฉย
Sorry.
กำลังไปได้สวย โอ้โห drift กระจาย ลุงยีน่าเอาเฟอร์รี่มามากกว่าเนี่ย จะได้ drift มันๆไปเลยนะ เลโบกินี่มันขับสีมันอาจจะ drift ไม่มันเท่าไหร่นะ
Gravy, Grandma.
จบแล้ว อยากรู้ว่าจะแจกรถให้เราไหม ไอตอนที่เล่น Liberty Walk อะ จบ BM M4 มันแจกให้เราด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่ารายการนี้จะแจกหรือเปล่านะ ขึ้นโพเดียมกัน2คน เพราะแข่งกันอยู่2คัน ผมรู้สึกว่าเหมือนภาคนี้จะเน้นวัฒนธรรมแบบญี่ปุ่นนะ ไม่เชิงว่ายกประเทศญี่ปุ่น หรือว่าเมืองของญี่ปุ่นมาจำลองเป็นแผนที่ แต่ว่าเป็นการนำวัฒนธรรมต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นรถซิ่ง JDM ชุดแต่ง Liberty Walk หรือต่างๆที่เป็นญี่ปุ่นให้กลิ่นไอแบบว่าเต็มที่เลยนะ เอาจริงๆนะ ถ้าอยากจะได้แมปญี่ปุ่นอ่ะ ผมว่าเล่นเกมอื่นแล้วโหลด mod ลงก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้วัฒนธรรมญี่ปุ่นในแบบที่ว่าไม่เหมือนใครอ่ะเขาเรียกว่าฟิวชั่นอย่างเงี้ย นี่เลยเกมนี้แหละโคตรเหมาะนะผมว่า Made in Japan ครับผม จัดไปรถ NSX นะคันนี้ Honda NSX เจอกับ S2000 แล้วก็มี RX-7 สีเหลือง จากเคซุ เกะหรือเปล่า
All right, kiddo, game on. We're going for some proper Japanese street racing.
สำนักแต่ง เลสซันหรือเปล่านะคันนั้น
Let's show them, guys.
นี่ไงวัฒนธรรมแบบ
Gotcha.
ญี่ปุ่นที่เราพูดถึงก็คือ
Got it.
โคมลอยด้านบนนะรวมถึงตัวมังกร
Sure, why not?
โอ้ย Evo 10 ก็มา เลี้ยวเข้าโค้งอย่างหนึบครับผม SSX นะ
Motorfest asked us to show you how it's done,
ยาวไปยาวไป
but we don't do free tours here. You gotta play your part and give us a bit of a challenge.
แซ ง MX-5 เรียบร้อย MX-5 ก็โดนนะ
No pressure at all.
Yeah, don't scare the kid, brother.
โอ้ดูดิโคมลอยสวยงามมากตรงนู้น
Don't even want to think about giving Shingo the satisfaction.
โอ้ย MX-5 กระแทกตูด
Better focus and win this thing then.
ตูดยังไม่บุบนะฮะอุ้ยโดนอีกแล้ว เสียงนี่เหมือนภาคเก่าเลยนะ เสียงเวลากระแทกกันเนี่ย เสียงแบบเหล็กมันดังเก๊กอะไรเงี้ย เหมือนเลย อุ้ยมันแซง มันแซงครับ มันแซง ไม่ได้ ต้องตามไล่บี้มัน ไอ้รถส้ม MX-5 เมียตะสีส้ม
By the way, do you know what NSX stands for?
ตัว ล่าสุดด้วย
New sports car experimental.
ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้
I wasn't asking you, Hina.
เอาโค้งนี้ไหมไม่ได้อีก โค้งนี้ก็ยังตามไม่ทัน เดี๋ยวรอก่อน รอในตัสพี่แป๊บหนึ่ง มาแล้ว เรียบร้อย ชนอะไรไปวะเมื่อกี้ <laughs> โดนเลย เอ้ย ดิฟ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  มาได้สวย 76% แล้ว จริงๆต้องบอกว่า playlist เนี้ย
Wow, see that awesome canyon on the left?
ซ้ำกับที่ เราเคยเล่นตอน demo ไปแล้วนะแต่
Eyes on the road, Hina.
demo เราหรี่เสียงมากเกินไปจนแทบจะไม่ได้ยินอะไรเลยนะแล้วก็เผื่อใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นด้วยนะก็มาดูคลิปนี้ทีเดียวเลย ค่อยๆชะลอ สวยอะแบบเขาทำได้สวยมากเลยนะ ผมนี่รักเลยอะ เหมือนเราได้ไปอยู่ญี่ปุ่นจริงๆนะถึงตอนนี้เราจะอยู่ฮาวายก็แล้วแต่นะ
I love that festival mood they set. Feels just like our own traditional festival back home.
ท่องเที่ยว เปลี่ยนจากรายการเกมแข่งรถเป็นรายการท่องเที่ยวแล้วตอนนี้ บูทไป เส้นชัยอยู่ข้างหน้า Let's
ゲストは車の扱いを心得てるらしい。面白いじゃないか。
go ที่หนึ่ง แล้วก็กลับมาขับ BM อีกรอบหนึ่ง จน ผมเพิ่งนึกขึ้น
Well done.
ได้ว่า
Let's move on to the following event.
เอ๊ะไอตอนที่เราเลือกรถตอนเริ่มต้นเกมมาเนี่ยได้ใช้ยังวะ ยังดิ เลือกมายังไม่ได้ใช้สักเกมเลยนะ โอ้โหใช้รถที่ด่านเขาจัดให้อย่างเดียวเลย แบบตรงนี้สวยออกแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น เดี๋ยวขอดูรถที่เขาแถมให้สักหน่อยแล้วกันนะ นี่คันนี้สวยมากเท่าที่เราดูมานี่คันนี้สวยที่สุดแล้วปอร์เช่สีขาวชมพูนะ โอ้นีออนไม่ธรรมดาจริง ดูว่าแบบเป็นรถพิเศษรถพรีเมียมรถที่เหมือนหลุดออกมาจากเกมที่แบบแฟนตาซีจัดๆนะ เอามาขับเล่นบ้างดีกว่า อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วละกันนะใครที่อยากจะทดลองเล่นดูนะครับก็โหลดได้ใน Ubisoft เลยนะฮะตอนนี้ยังสามารถทดลองเล่น ได้มากถึง 5 ชั่วโมงเลยนะเอาให้เต็มอิ่มกันไปเลยแล้วก็จะปิดให้ทดลอง
What are we up to?
เล่นในวันอาทิตย์ที่
Speak to you
17 กันยายนนี้นะครับเพราะฉะนั้นรีบเล่นเลยนะ
soon, driver.
ใครไม่มีคอมสเปคคอมไม่ไหวไม่มีเวลาเล่นหรือปัญหาใดๆก็แล้วแต่นะติดตามได้ที่ช่องเซนโซเซครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะอยากดูอะไรคอมเมนต์ไว้เลยคลิปนี้ผมต้องลากันไปก่อนแล้วกันนะครับใครเพิ่งมาดูครั้งแรกอย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆใครดูอยู่แล้วชอบใจกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม